อ้าวกระโปรงพันแยกชิ้นเข้ามาแล้วนะคะ แล้วรอบนี้นะคะ สีสวยมาก ใครไม่ทันถือว่าพลาดมากๆเลย รอบนี้แล้วสีสวยจริงๆค่ะตัวนี้คนตัวเล็กก็ใส่ได้ ตัวใหญ่ก็ใส่ได้นะคะ เอวน่าจะได้ถึงสามหกสามเจ็ดเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าผ้าตัวนี้แยกชิ้นมาถึงสิบหกชิ้นนะคะ สวยมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเป้นุ่งให้ดูนะคะเป้เอวใหญ่นะคะ เปรียบเทียบกับเอวเล็กใกล้ๆเนาะว่ามันจะเป็นยังไง กลมนะคะ สีแรกเลยที่เปรี้ยวใส่นะคะ แล้วก็สีเขียวเห็นไหมนี่หุ่นจะเอวเล็กเปรี้ยวจะเอวใหญ่ทีนี้ คนตัวใหญ่ใส่ได้ คนตัวเล็กใส่ได้นะคะ ตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ผ้าจะใส่สบายมากแล้วก็ใส่ออกงานได้ใส่เที่ยวได้ใส่ทำงานได้ได้หมดเลยนะคะ สีที่สองก็คือสีเขียวมิ้นท์นะคะอ่ะมาเร็วๆกันเลยไปดูสีต่อไปเลยนะคะ ตัวละสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะอ่ะตัวนี้เป็นสีสลับสีนะคะ สีจะเข้มข้นมากเลยสวยมากๆนะคะ สีสด ใครชอบสีสดๆให้เอาตัวนี้นะคะ ตัวที่สามนะสองร้อยเก้าสิบบาท ตัวต่อไปค่ะ สีขาวค่ะ สีขาว เดี๋ยวเป้จะใส่เลขให้นะคะ ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนอ่ะต่อไปนะคะเป็นสลับสีนะคะ เป็นม่วงขาวเหลืองสวย ตัวนี้สวยนะคะ ใครชอบสลับสีก็สั่งได้เลยนะคะ อืมต่อไปนะคะ สีม่วงอุ้ยสีม่วงสวย ลายนี้สวยมากๆเลยสีม่วงนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเขียวมิ้นท์ลายกล้วยไม้อ่ะต่อไปจะเป็นขาวอีกลายหนึ่งค่ะ ขาวอีกลายหนึ่งนะ คนละลายกับเมื่อกี้นะอ่ะแล้วก็ต่อไปใครถามหาสีดำสีดำมาแล้วค่ะ สีดำมีแล้วนะ สั่งได้เลย ใครไปงานสีดำหรือว่าชอบใส่แบบว่าสีดำนะ สั่งได้เลยอ่ะสีขาวอีกลายหนึ่งจ้ะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ สีกรมลายกล้วยไม้ บอกเลยว่าสวยมากๆ สวยทุกสีเลยรอบนี้นะคะ ต่อไปโอ้ใครมาหาหน้าร้านวันนั้นสีเหลืองมาแล้วนะ สีเหลืองมาแล้วค่ะ สวยมากๆเลย สีเหลืองนะคะ ต่อไปนะคะ เหลืองสลับส้มค่ะ เหลืองส้มนะคะ เยอะมากนะคะ แต่ว่ามันจะมีแค่ตัวสองตัวแค่นั้นนะคะ ถ้าเจอแล้วรีบสั่งเลย ต่อไปสีบานเย็นนะคะ สีชมพูบานเย็นนะคะ ลายเอ่อชบานะคะ ต่อไปค่ะ สีม่วง โอ้ยลายว่านแสงอาทิตย์สวยมากสีม่วงนะคะ ม่วงพาสเทลนะ ต่อไปนะคะเป็นสลับสีนะคะม่วงฟ้าสวยมากเลยม่วงฟ้า อ่า ต่อไปนะคะเป็นบานเย็น ลายดอกไม้นะคะ ต่อไปนะคะสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินแล้วก็ต่อไปสีม่วง อ่ะม่วงนี้นะคะ ต่อไปจ้าสีชมพูอุ้ยสวยลายนี้สีชมพูสวยมากเลยค่ะลายนี้นะคะเป็นเนื้อด็อบบี้นะ ต่อไปเป็นสลับสีค่ะชมพูส้มค่ะ สวยทุกสีเลยค่ะผ้ารอบนี้บอกเลยใครไม่ทันนะพลาดเลยผ้ารอบนี้สวยจริงๆค่ะอ้าวสีครีมสวยมากใส่กับเสื้อส้มได้นะตัวเนี้ยสวยมากเลยส้มฟ้าเขียว สีครีมสวยมากๆค่ะ ต่อไปนะคะสีฟ้าโอ้ยรอบนี้สวยทุกสีเลยอะ รีบสั่งเลยนะคะ ต่อไปเป็นส้มเหลืองค่ะ เป็นส้มเหลือง ต่อไปสีเหลืองลายว่านแสงอาทิตย์ โอ้ยรอบนี้ผ้าสวยมากเลยนะคะอย่าลืมสั่งเลยนะผ้ารอบนี้สวยจริง ไปจ้ะเป็นชมพูครีม ชมพูครีมนะคะ ท้ายนะคะเป็นชมพูขาวรอบนี้ผ้าสวยมากอยากให้ทุกคนสั่งใครที่เคยสั่งแล้วส่วนมากจะมาสั่งเพิ่มผ้าตัวนี้ใส่สบายราคาไม่แพงสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะขายแบบราคาส่งกันเลยทีเดียวนะคะแยกชิ้นถึงสิบหกชิ้นตัวใหญ่ใส่ได้ตัวเล็กใส่ได้สั่งได้เลยค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทด่วนๆเลยค่ะ